ชาร์จรถ EV ให้เต็มใน 8 นาที ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่านี่คือหนึ่งในตู้ชาร์จ EV ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยครับ กับ Delta UFC 500 AKA Ultra Fast Charge 500 จาก Delta บริษัทที่หาทางออกการจัดการพลังงานและความร้อนมาแล้วกว่า 54 ปี ซึ่งเจ้าเครื่องชาร์จตัวนี้ครับสามารถปลดปล่อยพลังงานสูงถึง 500 กิโลวัตต์เลยทีเดียว หรือได้ชาร์จในรถที่ชาร์จเร็วที่สุดในไทยอย่าง Lotus Emeya ตั้งแต่ 10-80%โดยที่ความเร็วไม่ลดสักนิดก็จะอยู่ราว 8 นาทีเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วครับเวลาเราชาร์จรถไฟก็ไม่ได้วิ่งเต็มตลอด เพราะฉะนั้นก็อยู่ราวๆ 14 นาที ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากๆอยู่ดีครับทุกคน เรียกว่าสั่งฟาสต์ฟู้ดมายังกินไม่ทันหมดเนี่ยรถก็ชาร์จเสร็จแล้ว และยิ่งเจ้านี่นะครับมี 2 ที่ชาร์จด้วยกันก็สามารถแบ่งชาร์จ 2 คันพร้อมกันด้วยกำลังไฟ 250 กิโลวัตต์ต่อข้างไปเลยครับผม แถมการใช้งานก็ง่ายจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้แอปก็ดีหรือ auto charge ก็สบายเลยนะทุกคน แล้วถามว่าที่ผมพามาดูเจ้า UFC 500 มันเหมาะกับใครใช่ไหมครับ ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่อยากจะเปิด Charging Station เป็นของตัวเองนั่นเองครับผมนี่ใครจะเปิดที่ชาร์จรถบรรทุก หรือว่าใครที่บ้านทำรถบรรทุก EV อยู่แล้วชาร์จเองก็ยิ่งง่ายสบายหายห่วงเลยครับผม แล้วไม่ต้องกลัวกันน้ำกันฝนกันกระแทกกันแผ่นดินไหวนะครับ เพราะว่าทางเขาเนี่ยเรตติ้ง IP55 มาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ถ้าใครสนใจมาชมตัวจริงนะครับ มาดูได้ที่บูธ Delta Electronics ประเทศไทยนะครับ ที่งาน Asia Sustainable Energy Week 2025 นะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ รีบมากันเลยนะครับผมที่บูธ J1 นะครับ หน้าฮ2เดินเข้ามาปุ๊บเจอปั๊บนะครับ Delta Electronics ประเทศไทยครับผมแล้วเจอกันครับ